น ก็กลับมาอยู่กันในภาคสปอยของซอมบี้กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งภาคสปอยในวันนี้จะเป็นซอมบี้ อี พี สิบสาม นะครับ อ่า ปล่อยมาแล้วนะซอมบี้ อี พี สิบสาม มาลองดูภาพแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นภาพของ พี่ข้าวโพด พี่ส้ม พี่แอปเปิ้ล แล้วก็พี่ แก้วมังกรนะครับ อ่า เขากำลังต่อสู้กับอะไร เดี๋ยวเรามาดู กันกับภาพที่สองนะครับ ว่าเขาต่อสู้กับอะไรอยู่นะ นี่เขากำลังต่อสู้กับคนนี้อยู่นะครับ นะ อ่า ต่อไปก็ ภาพที่สามนะครับ ว้าว ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ตายแน่นอนนะครับ นะ อ่า ต่อไปภาพที่สี่นะครับ เป็นรูปภาพของเมลอนที่ถูกอัปเกรดมานะครับ ซึ่งถ้าเราเอาสี่ภาพนี้มารวมกันเนี่ย เราก็จะได้รูปภาพพวกนี้เลยเลยนะครับ ซึ่งมันต่อกันเลยนะครับ นะ อ่า นะ ปุ่มนี้กำลังสู้กับตัวนี้ ส่วน ส่วนตัวเนี้ยกำลังสู้กับเมลอนนะครับ อ่า ก็ ก็ภาพสปอยก็มีแค่นี้นะครับ ซึ่ง เรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับ ข้าวโพดเนี่ยถือดาบนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าวโพดถือดาบนะครับ ต่อไปพี่แก้วมังกรถือมีด บักส้มถือ ปืน sniper ส่วนแอปเปิลถือลูกซองนะครับ ต่อไปก็รูปภาพนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันพังนะครับ อ้าวโอ้โห พังมาก ยับเยินนะครับ แพ้ได้ไงวะเนี่ย ต่อไปตัวนี้ครับ มันเหมือนโดนดาบใครแทงอยู่นะครับ ซึ่งมันก็คือดาบของเมลอนเองนะครับ นะอ่า เมลอนถูกอัปเกรดมาอีกแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปดูภาพสปอยได้ที่ชุมชนเลยเลยนะครับ มีบอกให้ทุกอย่างเลยเลยนะครับ ภาพสปอยเนี่ย บ๊ายบาย ไปไปแล้วครับ มีภาพสปอยแล้วนะ